ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวนี่ Mi Band 4 หรือ Xiaomi Mi Band 4 นั่นเองครับก็ไงดี ก็จะมารีวิวหรือพรีวิวดีเอาเป็นว่าคลิปนี้คลิปเดียวจบแล้วกันโอเคครับมาเริ่มกันเลยอันดับแรกครับก็ขอสารภาพว่าซื้อมาผิดจะซื้อที่ศูนย์ไทยแต่ดันไปกดมากดไงไม่รู้ได้เป็นที่ส่งมาจากจีนก็คือนำเข้าจากจีนถ้าเกิดว่ามันเป็นศูนย์ไทยนี้เราจะได้ประกัน1ปีแต่ถ้าเป็นของจีนของที่เป็นศูนย์จีนก็คือจะได้คือประกันใจว่างั้นเถอะประกันแล้วแต่ร้านประกันใจบางทีก็7วันบางทีก็30วันโอ้โหราคาห่างกันแค่100บาทเองนะ100บาทคุณคิดดูดิเทียบกับประกัน1ปีถ้าเกิดว่ามันเสียกลางคันใช้ไป 2-3 เดือนหรือ2-3 เดือนนั่นแหละแล้วเกิดเสียขึ้นมาก็ได้แค่ทำใจแต่ถ้าเกิดเป็นประกันศูนย์ไทยแล้วก็สามารถที่จะเคลมได้นะครับ1ปีภายใน1ปีถ้าเสียว่าเสียในตอนนั้นก็1ปีแต่ตามเงื่อนไขของเขานะ1ปีอาจจะเรื่องของกันน้ำนี่การเอาไปดำน้ำนี่ไม่แน่ใจว่า1ปีนี่ใช่ไหมเรื่องของประกันน้ำเข้าอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นประกันเรื่องนี้แต่ยังไงก็ลองไปสอบถามรายละเอียดกันดูนะครับที่ตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งนอกจากจะมีเรื่องของการรับประกันแล้วอีกหนึ่งอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำให้ซื้อของศูนย์ไทยเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยสมมติใส่ไปแล้วมันเป็นอันตรายอย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณไปซื้อที่มันไม่มีประกันศูนย์น่ะคุณจะทำยังไงกับมันน่ะจะไปร้องขอจากใครมันก็อาจจะได้นะแต่ว่าผมว่ามันน่าจะยุ่งยากเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าซื้อที่ศูนย์ไทยเนี่ยก็อาจจะคุยกันง่ายเพราะว่ายังไงก็ลองดูนะครับลองพิจารณากันดูโอเคมาพูดถึงตัวสินค้ากันดีกว่ามาเริ่มแกะกล่องกันพร้อมกันเลยครับ โอเคนะก็จะมีเทปใส เล็กๆแปะไว้ก็ใช้คัตเตอร์กรีดจากนั้นก็นี่ครับมันจะมีคล้ายๆสลัก ดึงออกมา ตามนี้ครับ ข้างในหมดแล้ว นะครับ bundle รวมถึง ตัว band เองก็จะมีรู้สึกว่าจะมีอยู่3ชิ้นก็คือตัว band แล้วก็ โอเค อันนี้จะเป็น แท่งชาร์จนะครับนี่แท่งชาร์จเป็นแบบ USB แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ชาร์จชัดเจนจากนั้นอันนี้จะเป็นคู่มือครับคู่มือการใช้งาน หมดแล้วนะครับ จีนล้วนๆครับ <laughs> เป็นคู่มือภาษาจีนเพราะว่าผมอย่างที่บอกโอเคนี่ครับ ก็จะเป็นลำดับการใช้งานเป็นขั้นตอนครับขั้นตอนการใส่ band กับสายรัด ก็เวลาใช้ก็ให้เลยตะตุ่มนิดนึงประมาณนี้ครับ โอเคแกะออกมา มาดูหน้าตากันเปิดภาษาจีนทำไงล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขกันนะครับอันดับแรกครับให้เราเข้าไปดาวน์โหลดแอป Mi Band Mi Fit ก่อนนะครับ จากนั้นก็ทำการติดตั้งปกติครับ เช็คให้ดีครับว่าเป็นMi Fit จริง จากนั้นก็ถ้าใครยังไม่มีบัญชี ก็สร้างบัญชีMiขึ้นมาครับ แนะนำขั้นตอนให้เป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ภูมิภาคอะไรให้เป็นภาษาไทย จากนั้นครับก็จะมา เข้าสู่หน้าจอ กรอกข้อมูลส่วนตัวเล็กๆน้อยๆครับ เช่นชื่อเล่น เพศนะครับ วันเดือนปีเกิด แล้วก็ส่วนสูงครับ ข้อมูลตรงนี้ แล้วก็เป้าหมายครับ เป้าหมายก็คือเป็นก้าวว่าวันนี้เราจะทำการเคลื่อนไหวกี่ก้าวครับ ก็เป็นการเก็บข้อมูลเล็กๆน้อยๆไว้ประมวลผลนั่นเอง จากนั้นนะครับ ก็จะมีขีดส้มๆขึ้นมาเตือนว่ายังไม่ได้เชื่อมต่อ Band นะครับ ก็ให้ทำการเชื่อมต่อ Band ครับ เปิดบลูทูธให้เรียบร้อยเลือกการค้นหาครับ จากนั้นนะครับก็จะ ระบบจะบอกให้ยืนยัน Band นะครับ ก็ให้ติ๊กถูกไปที่ Band เรานะครับ อย่างนี้ครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นครับก็จะขึ้นสถานะอัปเดตเฟิร์มแวร์ครับ รอจนเสร็จขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะได้ภาษาไทยมาใช้งานเรียบร้อยครับ
ครับหน้าตาภาษาไทยก็จะเป็นลักษณะนี้คมชัดนะครับจากรูป
โอเค เมื่อเราเชื่อมต่อครั้งแรกเราก็ยังไม่ได้มีการชาร์จ แล้วก็จะมีรูปแบบหน้าจอมาให้เลือกมากมายตามที่เราต้องการนะครับ ในส่วนของหน้าจอก็จะมีบอกว่าเราจะบรรลุเป้าหมายวันไหนบ้างบรรลุกี่วันแล้วนะครับ ก็จะมีสถิติเก็บไว้ให้ละอย่างละเอียดนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอก็จะมีหน้าจอสรุปนะครับ อัตราการเต้นเป็นเท่าไหร่ น้ำหนักหัวใจเป็นอย่างไร อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ เป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ข้อมูลการนอนหลับนะครับ เมื่อคุณสวมใส่Mi Band ในขณะนอนด้วยนะครับ มาต่อกันที่เรื่องของการชาร์จครับ ก็จะมีบอกว่าชาร์จล่าสุดครั้งที่เท่าไหร่ครับ โอ้โห เกือบเดือนเหมือนกันนะ ถ้าใช้จริงๆก็โอ้เดือนนึงอ่ะ 30 วันได้นะครับ แล้วก็มีสรุปอีกว่านอกจากนี้ครับ หลังจากที่คุณชาร์จแบตไปแล้วก็จะมีบอกสถานะกำลังชาร์จครับ หรือว่าแจ้งเตือนว่ามันเต็มแล้วนั่นเองครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถใช้วัดอัตราการเต้นของหัวใจได้อย่างต่อเนื่องนะครับ รวมไปถึงหากคุณชาร์จแบตทิ้งไว้นะครับ เมื่อเต็มอัดเต็มแล้วก็จะมีการสั่นแจ้งเตือนของคุณ รวมถึงการนับก้าวบนหน้าจอของ Band ด้วยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการรีวิวแกะกล่องโดยคร่าวๆครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดยังมีคำถามครับ หรืออยากจะแสดงความคิดเห็นก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ